ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกียร์นะครับเกียร์โดยตรงนะเอาสั้นๆเดี๋ยวก็จบละห้าเกียร์กับหกเกียร์นะครับหกเกียร์ก็จะเป็นพวกซีซีน้อยมากกว่านะครับ ซีซีน้อยที่ว่าเอ่อ หนึ่งจุดเก้าเนี่ยเช่น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเพราะว่าเกียร์หนึ่งถ้าเอาไปใส่ซีซีสูงแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่ถามว่าหกเกียร์ดีไหมดีครับ แต่แพงจังเลย ราคาสูงนะครับ เฟืองท้าย เฟืองท้ายดียังไง ดีที่ถูกครับ ถูกแล้วก็ทำรอบได้ต่ำเท่าหกเกียร์ครับนะครับ ได้ตีนต้นตีนปลาย ได้ทั้งถ้าห้าเกียร์นะ ถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วเนี่ย ได้ทั้งตีนต้น ตีนปลายได้ดีมากนะครับ ต้นได้ปลายไหลนะครับ แต่ถ้าเป็นหกเกียร์ เสียต้นปลายไหลนะครับ สุดท้าย สุดท้ายแล้วนะ ก็ต้องมาเปลี่ยนเฟืองท้ายนะ หกเกียร์นะ เพราะว่ามันเสียต้นนะครับ เสียต้นเยอะเลย ทอร์กออกหมดเลย มันจะไปดีแต่ปลายนะครับ สุดท้ายก็ต้องขยับเฟืองท้ายหา ถามว่าเกียร์หนึ่งที่ว่าเราใส่กันที่หกเกียร์นะ ไม่ได้ใช้หรอก ถ้าไปอยู่กับพวกแรงบิดสูงๆอ่ะ ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ามันไปอยู่กับเครื่องแรงบิดที่ว่าเครื่องบล็อกใหญ่ สำหรับเครื่องบล็อกเล็กมันจะเป็นพวก หนึ่งจุดเก้า ที่ว่าเขาใส่หกเกียร์มา เปรียบเทียบง่ายๆครับ หกเกียร์เหมือนห้าเกียร์นะครับ หกเกียร์เหมือนห้าเกียร์เลย แค่ห้าเกียร์เนี่ยนะ มาขยับเฟืองท้ายเนี่ยนะ รอบ สองพัน ได้ร้อยยี่ ตีนต้นตีนปลายได้ด้วย แต่หกเกียร์มันจะตีนตีนต้นไม่ได้ มันจะได้แต่ตีนปลาย ปลายมันจะไหลแค่นั้นเอง ตีนต้นนี่หูทอร์กออกหมดอะ แซกแซกออกหมดเลย มันไม่ดึง มันออกหมดนะครับ นะถ้าอันนี้สำหรับหกเกียร์ ถ้าห้าเกียร์นี่ขยับแค่เฟืองหลักพันครับ รถรุ่นไหนบ้างที่จะต้องขยับห้าเกียร์นะครับ ก็ยังมีพวกรถตู้ อ่า คอมพิวเตอร์ อันที่สอง รีโว สองจุดสี่ รีโว สองจุดแปด นี่ขับไปได้ไงไม่รู้นะ รอบเครื่องโคตรสูงเลย แล้วก็ ดากอน สามพัน ดีแม็ก สามพัน ปีศูนย์เจ็ด เป็น All New สองจุดห้า นะครับ ตัวสูง ไฮแลนเดอร์ อะไรพวกเนี้ย คือรอบสูงมาก กินน้ำมันครับ ท่านใดที่ว่าเปลี่ยนไปแล้ว ผมรับประกันให้เลยครับ เงินเหลือครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก เฟืองท้ายสองตัวเนี้ยคือพระเอกเลย ในการขับขี่ยานพาหนะที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ เป็นที่อะไรที่แบบขับดี คือรถมาเนี่ย มานะ มาอีกคันนึงอ่ะ กลับอีกคันนึงเลยนะ รถมาอีกคันหนึ่งกลับอีกคันหนึ่งเลยนะ ผมบอกให้ เหมือนได้รถมาอีกคันหนึ่ง แล้วก็เครื่องบล็อกใหญ่ๆเนี่ย จะขยับเฟืองท้ายจะได้เห็นผลมาก ประหยัดน้ำมันมาก บางท่านที่ว่าห้าเกียร์ดีอยู่แล้ว บางท่านนะไปเปลี่ยนเป็นหกเกียร์ สุดท้ายก็เหมือนที่ผมบอกอะครับ มันตีนตีนต้นไม่ได้เลย มันมันออกหมด มันไม่ทัน มันไม่พุ่ง มันไม่ทะยานนะครับ แล้วก็หลายบาทด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ ห้าเกียร์สมผมสำหรับผมว่าผมว่าดีสุดแล้วนะครับ แค่มาขยับเฟืองท้ายเข้าหา ก็คือคือที่สุดของรถแล้วอะนะครับ คือที่สุดแล้วนะครับ ประมาณนี้โซนห้าเกียร์ อยากอัพหกเกียร์ก็เป็นข้อมูลเอานะครับ <coughs> ร้านผมอยู่สระบุรีนะครับ หินกองหนองแค ผมว่างๆผมจะมาอธิบายเรื่อยๆนะครับ เผื่อท่านใดที่ยังไม่เข้าใจเรื่องไอ้ตรงนี้ เยอะ เยอะเลยนะครับ บางท่านที่ว่าไปอยู่ อยู่ดีก็ไปอัพเทอร์โบบ้าง remap บ้าง โอ้โห รอบเครื่องยังไม่ลงเลยไปทำปกติเดิมๆอ่ะขับเดิมๆนะครับ พูดผมพูดถึงเดิมๆนะ รอบยังเหลือแล้วนะ ไปทำอัพไปแล้ว โอ้โห รอบสนั่นเลยครับ กินนะดิ หมดตั้งแต่ต้นยันท้ายนะนะครับ ต้นยันท้ายนี่ไม่ได้ใช้เลยที่ทำมา <laughs> รถมันไม่ทะยาน ถ้าไล่เฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย ผมบอกว่าเลยกลัวรถทุกคนนะครับ กลัวรถกันเลย มันเร็วมาก ครับ ประมาณนี้